ปี สองพันสามสิบ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Hope ได้ถูกสร้างขึ้นมา มันได้ช่วยชีวิตของคนหลายล้านเอาไว้ จากโรคที่เคยรักษาไม่ได้ แต่แล้ววันหนึ่ง จู่ๆ มันก็เกิดทำงานผิดปกติ แต่เริ่มประหารคนที่มันเห็นว่าไม่มีประโยชน์ เอ ไอ Amok ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ โคสุเกะ คิริว เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะของประเทศญี่ปุ่น เขาได้สร้าง เอ ไอ อัจฉริยะที่ชื่อโฮปขึ้นมา มันถูกสร้างเพื่อนำมาใช้ในทางการแพทย์ คิริว ทุ่มเททั้งชีวิตในการสร้างโฮปขึ้นมา เพื่อรักษาภรรยาของเขาที่เป็นโรคมะเร็ง โฮปอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อรับรองจากทางรัฐบาล มันไม่เพียงแต่จะช่วยชีวิตภรรยาของคิริว แต่เป็นชีวิตของคนอีกนับล้าน ขณะที่คิริวกำลังอยู่ในห้องทดลอง พี่เขยของเขาที่ชื่อว่าซาโตรุก็ได้เข้ามาพร้อมกับเอกสาร รัฐบาลปฏิเสธที่จะรับรองการใช้ เอ ไอ นี้ เพราะศาลลงความเห็นว่ามันยังไม่ได้ถูกทดสอบอย่างถี่ถ้วน คิริวนำเรื่องนี้ไปบอกกับภรรยา ถึงโฮปจะสามารถใช้การได้แล้ว แต่ภรรยาของคิริวก็ปฏิเสธที่จะใช้มัน หากว่ายังไม่ถูกรับรองจากทางรัฐบาล ไม่กี่วันต่อมา อาการของภรรยาคิริวก็ทรุดลงอย่างหนัก เธอบอกกับคิริวว่าเธอหวังว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา จะช่วยชีวิตและนำมาซึ่งความสุขของทุกคนในสักวัน ภรรยาของคิริวจากไปอย่างสงบ หนึ่งปีต่อมา โฮปได้ถูกรับรองและนำไปใช้ หลังถูกทดสอบแล้วว่าปลอดภัย มันถูกนำไปใช้งานทั้งทางการแพทย์ กฎหมาย รวมถึงในชีวิตประจำวัน หลังโฮปถูกนำไปใช้ การรักษาโรคมากมายที่เคยเป็นไปไม่ได้ก็ถูกคิดค้น มันถูกนำไปใช้ทั่วทั้งโลกอย่างรวดเร็ว ซาโตรุกลายมาเป็นผู้บริหารของบริษัท เอ ไอ ที่เป็นผู้พัฒนาโฮป หลังทำตามความปรารถนาสุดท้ายของภรรยาสำเร็จ คิริวกับลูกสาวก็ได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขด้วยกันที่สิงคโปร์ ความนิยมของโฮปพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก มันกลายมาเป็น เอ ไอ ที่ทุกคนต้องมีติดตัว เพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวก ผู้คนสามารถวินิจฉัยโรคได้ด้วยนาฬิกาอัจฉริยะของโฮป โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาล เนื้องอกและมะเร็งกลายมาเป็นโรคที่สามารถรักษาได้อย่างรวดเร็ว แต่ถึงโฮปจะกลายมาเป็นเครื่องมือที่ช่วยเหลือชีวิตคนนับล้าน บางคนกลับยังเชื่อว่า เอ ไอ จะนำมาซึ่งปัญหามากมายในสักวัน จำนวนคนว่างงานเพิ่มสูงมากขึ้น ผู้คนเริ่มออกมาประท้วงต่อการมีอยู่ของโฮป ในปี สองพันสามสิบ ขณะที่คิริวกับลูกสาวกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ที่ชายหาดในสิงคโปร์ จู่ๆพวกเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากซาโตรุประธานาธิบดีของญี่ปุ่นต้องการที่จะมอบรางวัลให้กับคิริวสำหรับผลงานของเขาเนื่องจากที่ลูกสาวคิดถึงญี่ปุ่นและความทรงจำที่เคยมีกับแม่อยู่แล้วคิริวเลยตอบตกลงและได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเขาถึงกับช็อกไปเลยเมื่อได้เห็นคนที่มาประท้วงถึงการมีอยู่ของโฮปซาโตรุและทุกคนในบริษัทได้ออกมาต้อนรับการกลับมาของคิริวอุปกรณ์และระบบทั้งหมดของโฮปถูกสั่งการโดยเซิร์ฟเวอร์หลักที่อยู่ด้านในของบริษัทความทรงจำของภรรยาของคิริวถูกนำมาใช้เป็นต้นแบบของระบบสถานที่แห่งนี้มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาชีวิตของผู้คนมากมายอยู่ภายใต้การดูแลของเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้เซิร์ฟเวอร์หลักจำคิริวและลูกสาวได้ในทันทีจากความทรงจำของภรรยางานแถลงข่าวถูกจัดขึ้นคิริวถูกเชิญขึ้นไปพูดถึงสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาอย่างโฮปเขาคือนักประดิษฐ์คนสำคัญที่ช่วยเหลือชีวิตของคนทั้งโลกเอาไว้ตอนนั้นเองกลุ่มผู้ประท้วงก็ได้บุกเข้ามาโชคดีที่หน่วยรักษาความปลอดภัยเข้ามาระงับเหตุการณ์ได้ทันตำรวจระดับสูงที่ชื่อว่าซากุระบะได้เข้ามาพบกับคิริวเขาต้องการที่จะใช้โฮปในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของทุกคนเพื่อระงับเหตุการณ์ร้ายก่อนที่มันจะเกิดขึ้นแต่เนื่องจากแนวคิดนั้นมันขัดต่อความเป็นส่วนตัวและมนุษยธรรมคิริวจึงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับเขาระหว่างที่กำลังจะออกไปนักข่าวคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะต่อต้านการมีอยู่ของโฮปก็ได้พุ่งเข้ามาหาคิริวเขายื่นนามบัตรและบอกว่าเขาต้องการที่จะสัมภาษณ์ถึงความอันตรายของโฮปหลังขึ้นรถไปจู่ๆลูกสาวของคิริวก็นึกได้ว่าเธอลืมภาพของแม่เอาไว้ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์เจ้าหน้าที่พาเธอกลับเข้าไปเอาในขณะที่คิริวต้องล่วงหน้าไปก่อนเพื่อรับรางวัลลูกสาวเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์เพื่อตามหารูปภาพแต่ว่าตอนนั้นเองจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างเข้ามาทำลายระบบของโฮปผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตลงเพราะระบบที่ขัดข้องไม่มีใครรู้ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ภรรยาของประธานาธิบดีเองก็เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้นพอเครื่องกระตุ้นหัวใจที่หยุดทำงานระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของรถทุกคันก็ถูกปิดเกิดอุบัติเหตุมากมายขึ้นซาโตรุกับวิศวกรรีบเข้าไปแก้ไขความผิดพลาดของระบบในทันทีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ลูกสาวของคิริวต้องติดอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์คิริวรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเขายิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เมื่อได้รู้ว่าลูกสาวของตัวเองติดอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์พอระบบฉุกเฉินที่ถูกปิดอุณหภูมิของห้องนั้นจะค่อยๆลดลงจนถึงศูนย์เพื่อรักษาสภาพของเซิร์ฟเวอร์หลักพวกเขาต้องรีบทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยลูกสาวของคิริวออกมาก่อนที่มันจะสายไปหลังการตรวจสอบวิศวกรก็ได้พบกับต้นตอของความผิดพลาดของระบบมีใครบางคนแฮกเข้าไปปล่อยไวรัสในเซิร์ฟเวอร์หลักจนทำให้ระบบเกิดความเสียหายพวกเขารีบตรวจหาที่อยู่ของแฮกเกอร์คนนั้นในทันทีคิริวเปิดกระเป๋าของเขาขึ้นมาเขาได้พบกับแท็บเล็ตที่เป็นต้นตอของการแฮกระบบที่อยู่ในนั้นคิริวถูกเข้าจับกุมตัวในทันทีมีใครบางคนต้องการที่จะใส่ร้ายเขาจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งที่เกิดทำงานผิดพลาดพุ่งตกสะพานลงมาคิริวรีบใช้โอกาสนั้นในการหนีไปซากุระบะได้รับหน้าที่ในการตามหาและจับกุมตัวคิริวเขาเริ่มใช้ เอ ไอ ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของประชาชนทุกคนเพื่อตามหาคิริวในทันทีกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถเว็บแคมและโทรศัพท์ทุกเครื่องถูกใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการระบุตำแหน่งคิริวถูกพบตัวได้อย่างง่ายดายเขารีบเข้าไปหลบในท่อระบายน้ำเพื่อหลบหนีจากอุปกรณ์ทั้งหมดคิริวรีบติดต่อไปหาซาโตรุเพื่อบอกว่าเขาถูกใส่ร้ายโฮปถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของมนุษย์ทุกคนมีใครบางคนตั้งใจเปลี่ยนแปลงคำสั่งของมันเพื่อสร้างเหตุการณ์นี้ขึ้นมาการสนทนานั้นถูกติดตามและทำให้ตำรวจรู้ที่อยู่ของคิริวในทันที เอ ไอ เริ่มการคำนวณและจัดการกับมนุษย์ที่มันเห็นว่าไม่มีประโยชน์ คนที่ไม่ฉลาดพอจะถูกกำจัดทิ้งในทันทีไม่เว้นแม้แต่เด็ก พวกเขาต้องรีบหยุดมันก่อนที่ประชากรกว่าครึ่งโลกจะถูกทำให้หายไป ตำรวจบุกเข้ามาในท่อระบายน้ำเพื่อจับกุมตัวคิริว โชคดีที่เขารู้ทันและสามารถหนีไปได้ หลังได้ยินบทสนทนานั้น ตำรวจสองคนที่ชื่อโกดะกับอาสโนะก็รีบออกมาในทันที พวกเขาเชื่อว่าคิริวบริสุทธิ์และกำลังถูกใครบางคนใส่ร้าย ที่สำนักงานใหญ่ ทุกคนต่างพยายามที่จะช่วยลูกสาวของคิริวออกมา มันแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลย ห้องเซิร์ฟเวอร์ถูกติดตั้งโดยระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาที่สุด ทางด้านของคิริวเขาแอบขึ้นเรือขนส่งมาเพื่อไปที่ศูนย์ข้อมูลสำรอง คิริวพยายามใช้โน้ตบุ๊กเพื่อเข้าถึงข้อมูล แต่มันก็ทำให้เขาถูกระบุตำแหน่งไปด้วย คิริวรีบหนีออกไปที่ดาดฟ้าของเรือ โกดะกับอาซาโนะที่ตามมา พยายามบอกว่าเขาเชื่อคิริวและต้องการที่จะช่วย แต่ใครบางคนกลับพยายามที่จะยิงและกำจัดคิริวทิ้ง คิริวพลัดตกจากเรือลงไป โชคดีที่เขาถูกชาวประมงคนหนึ่งช่วยเอาไว้ ภรรยาของชาวประมงคนนั้นรอดชีวิตมาได้เพราะการมีอยู่ของโฮป เขาเลยช่วยพาคิริวหนีออกมาเพื่อเป็นการตอบแทน เกิดการประท้วงขึ้นมากมายทั่วโลก คิริวถูกประกาศว่าเป็นผู้ก่อการร้าย เขามาถึงแลบวิจัยที่เขาสร้างโฮปขึ้นมาเป็นครั้งแรก ซาโตรุตามมาสมทบกับคิริว เขาได้รับรหัสลับที่มีแค่พวกเขาที่รู้มาจากตอนที่คุยโทรศัพท์ พวกเขามีเวลาแค่หกชั่วโมงก่อนที่คนครึ่งโลกจะถูกกำจัด คิริวพบว่ามีใครบางคนเข้าไปฝังรหัสไว้ที่เซิร์ฟเวอร์หลัก และเมื่อตรวจสอบดูอย่างละเอียด คิริวก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้รู้ว่าคนที่ปล่อยไวรัสนั้นก็คือซาโตรุ ซาโตรุบอกว่าเขาไม่มีทางที่จะทำอะไรแบบนั้น ตำรวจบุกเข้ามาที่แลบวิจัย คิริวกำลังจะถูกยิง แต่ซาโตรุก็เข้ามาขวางเอาไว้ เขาใช้ลมหายใจสุดท้าย เพื่อขอร้องให้คิริวช่วยชีวิตของทุกคนให้ได้ คิริวรีบขับรถหนีไป รถของเขาพุ่งลงข้างทางจนเกิดระเบิด ตำรวจพยายามตรวจสอบแต่ก็ไม่พบร่างของคิริว ซากุระบะยังคงใช้ เอ ไอ และข้อมูลทั้งหมดในการตามหาตัวคิริว เขาถูกเจอตัวแล้ว แต่เมื่อตำรวจไปถึง คนคนนั้นกลับไม่ใช่คิริว ปรากฏว่าเขาได้แอบฝังไวรัสเข้าไปทำลายระบบของพวกตำรวจ คิริวถ่วงเวลาโดยใช้อุบัติเหตุปลอมๆและรีบกลับมาที่สำนักงานใหญ่ ทีมวิจัยรีบเข้ามาช่วยเขา แต่ซากุระบะกลับรู้และมาดักรอคิริวอยู่แล้ว คิริวบอกกับทุกคนว่าซากุระบะคือต้นตอของเหตุการณ์ทั้งหมด เขาจงใจปล่อยไวรัสโดยใช้ซาโตรุเป็นเครื่องมือ ตำรวจเข้าจับกุมตัวคิริว ซากุระบะบอกว่าญี่ปุ่นต้องการระบบที่ทรงพลังเพื่อครองโลก คนที่ไม่จำเป็นต้องถูกกำจัดทิ้งไปเพื่อการพัฒนา แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง เอ ไอ ขนาดเล็กที่คิริวโปรแกรมเอาไว้ก็ได้บินออกมา มันอัดคำสารภาพของซากุระบะเอาไว้ และฉายไปทั่วทั้งโลก ทุกคนได้รู้ความจริงแล้ว โกโตเข้ามาจับกุมตัวซากุระบะในทันที คิริวรีบเข้าไปซ่อมแซมระบบ เขาทำมันได้สำเร็จ ลูกสาวของคิริวและคนกว่าครึ่งโลกได้ถูกช่วยเอาไว้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ